เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Go Go Muffin นะครับผมก็วันนี้จะมามาพูดถึงกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ทำค่าค่าทักษะกับค่า Cri ได้แล้วนะครับ นี่ นี่ตอนนี้เห็นไหมหมีทำค่า Cri กับทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวจะบอกวิธีทำแบบง่ายๆเลยนะ แล้วทุกคนสามารถทำได้ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆทำตรงนี้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองค่าหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองค่าแล้วเกมก็จะง่ายไปเลยครับ เพราะว่า damage มันจะล้นแล้ว เล่นยิงบอสอะไรก็ผ่านหมดแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขอขออนุญาตพูดถึงกิจกรรมที่มาใหม่ก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง นี่ King Maker นะครับ จงคุกเข่าต่อหน้าความรุ่งโรจน์ของฉัน นี่ มีว่าชุดสวยกว่าชุดที่แล้วอีกนะ อาวุธก็เป็นคล้ายๆเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ วันวาเลนไทน์นะครับ ประมาณนี้ ดอกไม้อะเนาะ ก็สามารถจัดได้นะครับ ชุดค่อนข้างสวยอยู่ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะครับ อ่า ต่อไปในส่วนกิจกรรมควรดองอะไร กิจกรรม กิจกรรม อ่า ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้ว ซึ่งอย่างที่หมีเคยบอกไปแล้วว่า เอ่อ กระดาษเก่ามันเอามาดองใช้ไม่ได้นะครับ รางวัลควรแลกอะไรใช่ไหม ก็เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกก่อน ให้เพื่อนๆทำ quest ไปเรื่อยๆ มันจะมี quest อยู่สองหน้าครับ จะได้กระดาษฟรีเยอะมาก ประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อยเนี่ย ถึงเปล่าไม่รู้ ประมาณนั้นน่ะ เสร็จแล้วสิ่งที่เพื่อนๆควรแลกก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ ว่าชอบอะไร แต่ถ้าเกิดถามหมีอ่ะ นี่ เอ็กซ์ พี ทองครับ ทำให้เราเก่งขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนสมบัติของกิจกรรมนะ ก็บวก damage ไออันนี้ควรจะแลกนะ ถุงลมเนี่ย หรืออย่างที่สามก็เนี่ยเลยครับ หินวิเศษ แล้วก็มีตาราชาเหนือราชานะครับ ก็ถ้าเกิดแลกจริงก็เอาเป็นของอันนี้ไปก่อนก็ได้ครับ เอาตาราชาก่อน แล้วก็ถุงลม เสร็จแล้วก็มาเอา เอ็กซ์ พี ตำนาน แล้วก็หินวิเศษชั้นสูงนะครับ แค่นี้ครับจบแล้ว ไอ้ของแรกๆหมีไม่ค่อยแนะนำให้แลกเท่าไหร่มันหาง่ายนะครับ ไปแลกเออข้างในดีกว่านะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนการทำค่าคีย์กับทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็อันนี้หมีได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เป็นทักษะนะครับ อันนี้ เออ อันนี้ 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 นี่ ทักษะ ห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ก็ที่เลเวล ยี่สิบสาม นะครับ ก็อันนี้คือเมนที่หมีใส่ก็เป็นในส่วนนี่ค่าคีย์หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนทักษะหนึ่ง แต่เพื่อนๆจะเอาม่วงใส่ก็ได้นะ แต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วอีกอันนึงก็คือคีย์ damage สามค่านี้ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนไอไอ part สองมันจะเกี่ยวกับป้องกันอะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆก็เลือกเท่าที่เพื่อนๆมีแล้วกัน ของนักธนูหรอหมีว่าเลือดถ้าถามหมีอะ เอาหลบบางทีท่ามันก็หลบไม่ได้นะถ้าบอสมันหลบไม่ได้ก็ตายหมีว่าเอาเลือดดีกว่าอย่างน้อยก็ไม่ตายนะครับ ต่อไปอันที่สามที่สี่ถามถามหมีหมีหมีว่าเอาทักษะครับเพราะว่าเราเน้นจริงๆก็คือแค่คีย์กับทักษะใช่ไหมเราควรจะใส่ทักษะนะครับอันที่สี่จะใส่ attack ก็ได้หรือว่าจะใส่ mastery ก็ได้เลือกเอาแต่ว่าถ้าเกิดถาม attack กับ mastery mastery จะขึ้นเยอะกว่าเพราะว่า mastery มันขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็เลยสรุปก็คือ main สามอันสามอันใช่ไหมครับแต่ละตัวก็มีค่าคีย์แล้วก็ทักษะแล้วก็เป็นส่วน cri damage ส่วนอันที่สามอันที่สี่ก็เอาเป็นในส่วนทักษะกับเอ่อ mastery หรือจะเอา attack ก็ได้ใส่อย่างเงี้ยครับครบสามตัวเลย speed เอ่อนี่ mastery ครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นสายหมีหมีไม่แนะนำเอา speed นะเพราะว่าปกติหมียิงสองท่าเนี้ย เนี่ย buff ยิงเร็วกับเอ่อเนี่ยครับผิวไหวเนี่ย มันก็ยิง speed max อยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้น speed สำหรับนักธนูก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นอีกสายหนึ่งอย่างเช่นสายแรกเห็นปะ นี่สายกวาดล้างนะครับ อันนี้อาจจะต้องทำ attack speed อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำก่อนก็มันจะมีสองสายตามนี้เพื่อนๆก็สามารถเอ่อ save เอาไปเล่นแบบหมีก็ได้นะเนี่ยถ้าเกิดสายกวาดก็ข้างบนเลย passive ข้างล่างถ้าเกิดเป็นสายนกจิกก็ passive ข้างล่างอันนี้เพื่อนๆลองเลือกเอาแล้วกันแต่หมีชอบนกจิกมากกว่ามันยิงสะใจดีแค่นั้นเองนะครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนการทำค่าทักษะกับค่าคีย์นะถ้าเกิดเข้าใจตรงนี้ก็จะง่ายไปเลยอ่านี่ครับ นี่ให้เพื่อนๆกดนะครับให้ออกทั้งทักษะทั้งคีย์แต่ถ้าเกิดสมมุติให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็เอาค่าคีย์เราค่อยเอาทักษะเพราะว่าต้องติดคีย์ก่อน แล้วก็แล้วมันถึงจะติดคีย์ทักษะมันจะได้เบิ้ลเป็นคูณสองนะครับก็ถ้าเกิดถามว่าคีย์อย่างเดียวกับทักษะคู่กันเนี้ยอันไหนแรงกว่ากันก็หมีบอกได้เลยว่าหมียิงตอนเนี้ยถ้าเกิดติดคีย์กับทักษะเนี่ยไปถึงสี่ล้านห้า สี่ล้านหกง่ายๆเลยครับ ถ้าเกิดมันติดแค่ M สาม สอง M อะไรอย่างเงี้ย สองจุดห้า แปลว่าอันอันนี้ buff หมดเดี๋ยวแป๊บนึงครับต้องรอ buff มันติดมันติดพร้อมกันก็ไปสี่ล้าน สี่ล้านห้าที่หมีติดแต่ว่าตัวหมีหมีไม่ได้เติมเยอะด้วยนะถ้าเกิดสมมติแบบเป็นสุลต่านเล่นคง สิบ เอ็ม บวกสบายๆอ่ะ เออเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงการทำงานสำหรับคนไม่รู้นะครับ คืออันดับแรกเนี่ย คีเนี่ยมันก็ติดคีถูกไหมทักษะเวลาติดมันก็มันจะขึ้นมาเป็นทักษะแต่มันจะขึ้นเป็นตัวเหลืองคือคีสองค่านี้สามารถติดคีพร้อมกันได้อย่างเช่นอ้าวเรายิงไปติดคีหนึ่งทีแล้วก็ติดเอ่อทักษะมันจะคูณสามเลยอย่างเช่นสมมุติหมีติดคีนี่ damage อยู่ที่สองล้านใช่ไหมสองล้านห้า สามล้านถ้าเกิดติดทักษะไปหกล้านเลยประมาณนี้นะครับถ้าเกิดติดสองล้านก็ไปสี่ล้านห้าอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนั้นค่ายเราจะทำให้ damage เราก้าวกระโดดก็มีแค่ว่าเราต้องทำคีกับทักษะอ่ะแค่นั้นครับ ต่อไปเป็นในส่วนการทำสองค่าคู่กันมีอะไรบ้างก็หลักๆก็อย่างที่หมีบอกเนี่ยของใส่นะครับเห็นไหม ทำคีกับทักษะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติสุ่มเราไม่ได้อะไรเอาค่าคีไปเป็น main ก่อนแล้วก็เอาทักษะพยายามเอาเร็วห้าสองค่านี้อีกค่าหนึ่งเป็นเอ่อจะเป็นแม่นยำก็ได้หรือว่าจะเป็น attack หรือว่าจะเป็น mastery ก็ได้ แต่ดีสุดหมีว่า mastery สรุปค่าดีสุดก็คือค่าคีลองมาทักษะแล้วก็ mastery สามค่าเรียงลงมาเลย แต่ว่าเอาจริงมันจะออกงานยากนะต้องเป็นเลเวลห้าใช่ไหมหมีก็เลยขออนุญาตโฟกัสแค่คีกับทักษะพอ อ่ะเห็นไหมอันนี้หมีคีห้าแต่ว่าทักษะสามไม่เป็นไร เพราะว่าหินตอนนี้มัน มันไม่พอครับ อย่าลืมนะเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนขั้นของเรื่อยๆใช่ไหมเพราะนั้นเดี๋ยวหมีว่าจะดองหิน เอาง่ายๆสรุปเอาแค่ค่าคีเลเวลห้าแล้วก็ทักษะเลเวลอะไรก็ได้เอาไปก่อน อันนี้เกาะไม่มีนะครับ อ่ะต่อไปเป็นมือ อันนี้หมีได้แค่คีกับ mastery แต่ว่าหาไอ้นี่ไม่ได้ ทักษะเดี๋ยวหมีต้องไปเปลี่ยนนะครับ แต่อย่างที่บอกช่วงนี้หินมันหายาก อันนี้ก็ได้แค่คีกับแม่นยำเห็นป่ะ เนี่ยถ้าเกิดสมมติหมีเปลี่ยนตรงแม่นยำเป็นทักษะสอง สองอันใช่ป่ะ ทักษะหมีน่าจะไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะแรงกว่านี้เยอะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เท้าไม่มี อ่ะต่อไปเป็นในส่วนแหวนการทำค่าทักษะก็ใส่ Enchant ตรงนี้เลยครับ นี่ End King ครับ จะบวกค่าทักษะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่มันบวกตรงๆเลยนะหมีดูแล้ว สมมุติ สามสิบแปดบวกสิบสอง ก็ ห้าสิบ เลย เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็อาจจะใส่แหวน End King ไปก่อน แล้วก็เน้นค่าคีไปเป็นหลักนะครับ เอ่อ เหมือนรู้สึกว่าอันนี้หมียังไม่ได้เปลี่ยนออฟเลยนะเนี่ย อันนี้มันมีคีกับอันนี้ด้วย โอ้โห อันนี้พลาดเลยนะ เฮ้ยชแวบ โอ้โห เละครับ แถวบ้านเรียกเละ ทักษะหนึ่ง เป็นหมีหมีเปลี่ยน มีเน้นคีกับทักษะ เห็นป่ะไอหินนี่มันหายากนะครับช่วงนี้ เอามาซื้อคุ้มไหมแม่งก็ไม่คุ้มอะ ดูดิ เออ เอาซะหน่อยมา พยายามรีให้ได้นะเพื่อนๆ เออ โอ้โห เห็นป่ะมันยากอะ หมดแล้วดูดิ ซื้อตั้งร้อยสองร้อยเพชร เวรกรรม อะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละ ก็พยายามเอาสองค่าครับ ของ ของไอ ไอเทมใส่อะ เอาเป็นค่าคีแล้วก็ทักษะสองค่า เอาสองค่านี้ให้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น mastery ได้ก็ยิ่งแจ่มเลย สามค่านี้ เอาจบเรียบร้อยแล้ว เออ มีในส่วนค่าคีก็มีในส่วนมัด เอ่อ passive ด้วยนะครับ พรสวรรค์นะนี่ นี่มาสายลูก เอ่อ บ้าคลั่งครับ จะอัตราคีเนี่ยบวกเยอะมากเนี่ย แต่ละ skill ด้วย แล้วก็จะเกี่ยวกับคีด้วยสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมาอัพด้วยนะครับ ก็จะยิ่งเก่งขึ้น ไม่รู้หมีเล่นอย่างนี้นะ ลูกธนูเหี่ยว ภาวะบ้าคลั่งนะครับ สมบัติบางชิ้นมันก็มีนะ บางชิ้นมันก็มีบอกเนี่ย ได้ ได้พวกแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยเห็นนะ มีคีเห็นไหม ยี่สิบห้า กำจัดศัตรู สองหมื่น ตัวนะครับ ยี่สิบห้า แต่ไม่ได้บวกเยอะอะ แต่ก็บวก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับ ประมาณนี้ นั่นแหละ อะไรที่มัน เอ่อ เป็นคีกับทักษะเอาให้หมดเลยครับ มันก็ช่วยตัวละครให้เราเก่งนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนอะไร สุดท้ายแล้วก็คงจะต้องเป็นสัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่ก็ให้เน้นแค่สองตัวก็คือโกเลมหนึ่งครับ แล้วก็เอ่อเจ้านกครับ มันได้ทักษะเห็นป่ะกะคีเอาสองค่านี้ แต่ว่าจริงๆมันต้องอัพเฉลี่ยให้พอๆกัน จะดีกว่า แต่ว่าอย่างที่หมีบอกแหละ เราก็เน้นแต่ค่าคีกับค่าทักษะเป็นหลักครับ มันอยู่ตรงไหนก็อัพตัวนั้นเป็นหลัก ถ้าเกิดเป็นสายฟรีสายเติมน้อยก็เลือกเอา ถ้าเกิดสมมติเป็นสายเติมหน่อยก็พยายามอัพ balance ครับ มันจะได้พลังเยอะกว่าเยอะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วแหละ หลักๆมันก็มีของใส่ที่ที่จะต้องสุ่มให้ได้สองค่าคีย์ทักษะ แล้วก็เป็นในส่วนพวก monster monster จำเป็นที่ โอ้โห อันอันนี้เปลืองแล้วต้องหาค่าคีย์หลัก อ้าว ต่อไปต้องหาทักษะหลักถูกไหม อันนี้ค่อนข้างตึงนะครับ แล้วก็เป็นในส่วน damage คีย์เห็นไหมเสร็จแล้วอันที่สามอันที่สี่ก็อย่างที่หมีบอกครับ ก็ยังไงครับ นี่ทักษะอันนึงแล้วก็เอ่อ attack หรือว่าจะเป็นในส่วน mastery แค่ได้แค่นี้ก็เก่งมากแล้ว สรุปสุดท้ายการทำค่า balance ที่ดีที่สุดก็คือค่าคีย์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็ติดแทบทุกดอกแล้วใช่ไหมต่อไปเป็นในส่วนเออสาย speed ถ้าเล่นสายถ้ากวาดล้างอาจจะต้องทำนะ แต่คืออย่างของตัวหมีหมีคงไม่ทำเพราะว่าหมีเล่นเป็นสายนี่อยู่แล้วอะอัพ speed สอง สอง buff มันมันยิงรัวอยู่แล้วอะเพราะนั้นถ้าเกิดหมีจะเน้นหมีก็เน้นคีทักษะแล้วก็คี damage แล้วก็เป็นในส่วน mastery สี่ค่าแค่นี้จบแล้วเออค่าฮิตพยายามเอาประมาณหนึ่งร้อยบวกขึ้นไปครับแค่นี้ก็ยิงโดนทุกดอกแล้วประมาณนี้นะครับอ่ะจบเรียบร้อยสำหรับการทำค่า status เอ็ม เอ็ม เกมนะครับก็ขอให้คนเล่นเกม Go Go Muffin อย่างมีความสุขนะครับรับประกันติดพร้อมกันสองค่าขึ้นไปสี่ล้านห้า ห้าล้านหกล้านก็เคยมีประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ